สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับผม วันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชมรถขุดนะครับ ขนาด ยี่สิบ ตันนะครับ วันนี้เจอ สาม คันครับ เหลืองสอง ส้มหนึ่งนะครับ จีนปะทะเกาหลีครับสองลุมหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาอยู่กับ SANY SY สองศูนย์ห้า C นะครับสองคันนะครับ รุ่นเดียวกันกับ DOOSAN DX สองร้อย A นะครับ กับหจกนะครับ สมศักดิ์ เอสเคที นะครับจำกัดนะครับผม งานเปิดบ่อครับ ล้มสวนปาล์มนะครับทำบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ มาดูความคืบหน้ากันอีกครั้งนะครับ หลังจากเมื่อวานยกเจ้า SANY SY สองศูนย์ห้า C นะครับ มาอีกตัวแล้วเนาะนะครับ วันนี้ก็มาชมกันนะครับ รถใหญ่ๆทำงานสามคันนะครับ นี่ข้างหน้าก็เป็นอาจารย์กิตนะครับพี่กิตวันนี้ก็โชคดีครับมากับพี่อ้นสองคนนะครับ พามาดูนะครับ วันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่ไอ้หนุ่มเกาหลีก็ผสมจีนนะครับ เป็นบุ้งกีซานี่นะครับ นี่วงคอนเซปต์เนาะนะครับ ก็ซานี่นะครับ ใช้เครื่องมิตซูบิชินะครับหกสูบนะครับ ปั๊ม เค สาม บี นะครับ ทั้งสองคันเนาะนะครับ ส่วนเจ้าโน่นใช้เครื่องมิตซูบิชินะครับอ่าใช้อีซูซุนะครับหกสูบนะครับ นั่นแหละรองรับการเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับ โน่น ดูคันใหญ่ๆกัน โอ้ นี่ต้องดูแบบนี้นะพี่อ้นคันใหญ่ๆเนี่ยโอ้ หาดูยากนะพี่ หาดูยากครับงานเปิดบ่อใหม่นะครับ เพราะว่าด้วย <laughs> กุ้งที่มันเลี้ยงยากนะครับ งานเปิดบ่อใหม่ไม่ค่อยเห็นนะครับ น้อยครั้งนะครับ ที่จะได้เห็นนะครับ ส่วนมากก็ใช้บ่อเก่ากันนะครับ นี่ จัดหนักครับสวนปาล์มทั้งสวนนะครับ เอาออกหมดครับ เป็นบ่อกุ้งครับ นี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ หลังจากได้เจ้าดูซานนะครับ อ่า ได้เจ้าซานี่เข้ามาช่วยนะนะครับ เดี๋ยววันไม่กี่วันนี้ก็จะเป็นเจ้าวันโวนะครับ บูมยาว สิบแปด เมตรนะครับ งานใหญ่ๆเรียกใช้บริการได้ครับกับหจกนะครับสมศักดิ์นะครับ เอส เค ที เนาะนะครับ ห้างหุ้นส่วนนะครับผมนี่ บุ้งกีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนเจ้า Doosan ก็เปลี่ยนมุกกีครับ เป็นมุกกี SANY เหมือนกันนะครับ รถสามคันเติมน้ำมัน บี สิบ นะครับท่านผู้ชมนะครับใช้ บี สิบ คันนี้ก็หมื่นกว่าชั่วโมงนะครับใช้มาห้าปีแล้วนะครับ รถยังใหม่ครับเก็บสีนะครับ รถยังไม่เคยพังนะครับเฒ่าแก่บอกใช้ดีครับออก SANY มาเป็นรุ่นเดียวกันหมดนะ และรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับรู้สึกว่าจะขายดีนะครับสำหรับ SANY SY สองศูนย์ห้า ซี รุ่นนี้นะครับ นี่ โอ้ ตักเต็มอุ้มเนี่ยนี่แหละยังมันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เข้ากับคนหน่อยขับรถทีนี้นะครับคันใหญ่ๆปะเนี่ย
ใหญ่รถใหญ่
คนใหญ่รถใหญ่ครับ แบ่งงานกันชัดเจนครับโน่น Doosan ก็ล้วงลึกนะครับไปละ ไล่แต่งคันไปนะครับคนละฝั่ง ฝั่งนี้ก็ตั้งคันนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็เหยียบบดอัดไปแล้วชั้นแรก นี่ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่า
ทะเลอยู่นี่ไหมทะเล
อันนะครับใช่ครับพี่ ไกลพี่อ้น ไกลขี่เข้าไปแล้วไปไม่ถึง
ฝั่งนั้นใช่ไหม
ไปไม่ถึงพี่ไกลเกิน
เอาน้ำเอาน้ำจากฝั่งไหน
น่าจะเนี่ยเนี่ยพี่มันมาถึงคลองถึงพี่
ลองมาอยู่
ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเฒ่าแก่ทำไมใช้รถสองยี่ห้อนะครับ ใช้เพื่อเปรียบเทียบนะครับถ้าใช้ดีก็จะได้มีอีกรุ่นมีคันตามมานะครับ จากการใช้งานจริงนะครับนี่ แต่รู้สึกว่า SANY เฒ่าแก่จะชอบมากนะครับ ติดใจรุ่นนี้ครับ อืม โอ้ ตอนนี้ก็เป็นงานตั้งคันเนาะ นะครับทำคันนะครับท้องฟังนะครับแบ่งกัน แต่ เจ้า Doosan นะครับค่อนข้างเงียบนะครับท่านผู้ชม เสียงเสียงค่อนข้างเงียบกว่าเจ้า SANY นะครับ พอมาเห็นมุกกี้ใหญ่เนี่ยมันนึง
อันนู้นน้องเพื่อนไหมเพิ่งมาไหมนู่น
นะครับ
อันนู้นเพิ่งมาไหม
อ่าน่าจะมา
กี่ปีแล้ว
อ่ามามาหลัง คันนี้น่าจะมาหลังคันนี้นิดนึงยังไม่ถึงปีพี่อ้น
ปีไหม
ยังไม่ถึงทีเพิ่งมาไอ้ช่วงที่ว่าพี่ควรเอารถคันนั้นมานะ SANY SANY มาพร้อมกันของพี่ควรนะ คันนี้ห้าปีแล้วยังไม่มีอะไร ใช้ดีแกบอก ใช้จริงแกบอกใช้จริงห้าปีแล้วเนี่ยยังไม่เป็นไรใช้ดีแกบอก เนี่ย เรื่องเครื่องเรื่องอะไรไม่มีปัญหา อะไรหาง่าย แกบอก คันนั้นก็พันชั่วโมงนะครับพันกว่าชั่วโมงนะครับ รถยังไม่ถึงปีนะครับ เรื่องฝีมือการขับต้องไว้ใจเขาครับทีมงานนี้นะครับ เพราะว่าเขาทีมงานใหญ่นะครับ มีแต่ของใหญ่ๆนะครับไม่มีของเล็กนะ โอ้ ถือว่างานก็ไปเร็วนะครับไปเร็วมากนะครับตอนเช้าในวันนี้งาน อ่าต้นปาล์มนะครับเต็มหมดฝั่งนั้น โล่งนะครับเจอแมคโครไปแป๊บเดียวนะครับ หายเกลี้ยงเนาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ โอ้ อัดเต็มสูบครับนี่เริ่มเป็นคันแล้วนะครับ โอ้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่งานถือว่าไปเร็วมากครับรถใหญ่นะครับเนี่ย เมื่อวานยังขุดได้เท่านี้ครับมาตอนนี้โอ้ไปไกลแล้วนะครับ ความเร็วความไว ก็ต้องยกให้เขานะครับนี่ เรียกใช้บริการได้ครับ เขตภาคใต้นะครับ หจก.สมศักดิ์ เอสเคที เนาะ ทีมงานใหญ่ครับรถใหญ่รถเยอะนะครับ ประสบการณ์ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับเราจะใส่รองเท้าบูทมานะท่านผู้ชมเนาะนะครับ ไม่ไหวครับรองเท้าแตะนะครับ ดินโคลนเนาะ นี่เรื่องฝีมือเรื่องการทำบ่อ คนนี้ก็หนึ่งในตองอูแล้วครับเนี่ยคนนี้นะครับเรื่องบ่อกุ้งนะครับ สามคันลุมนะครับ โน่คนละฟังนะครับ หาดูยากครับ ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมต้องหาไม้แล้ว ไม้แค่ฟันแล้ว ดินค่อนข้างเหนียวครับดินเหนียวปนทรายนะครับค่อนข้างทำยากนะครับ งานก็ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับทำบ่อเพิ่มอีกนะครับจากเมื่อวันก่อนบอกว่าเป็นคลองนะครับ อัปเดตหน้างานให้ดูนะครับจบออกมามันจะสวยขนาดไหนนะครับก็ลองรอคอรอชมรอติดตามเนาะ นะครับ แต่บอกไว้เลยว่า SANY รุ่นนี้นะครับเฒ่าแก่ชอบมากนะครับ ห้าปียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมีเก็บสีแค่นั้นครับ ทีมช่าง ทีมคนขับ ครบพร้อมครับ นี่ เฒ่าแก่บอกว่าถ้ารถสองร้อยเน้นหกสูบครับเน้นระยะยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันนั้นกันต่อนะครับอีกคันหนึ่ง เราก็ลงมาด้านล่างแล้วครับ ลงมาด้านล่างแล้วทีนี้ ไป ทีนี้ก็มาคิวคิวเจ้าดูซานนะครับ เอาให้จบครับในคลิปเดียวเลยนะครับผม โอ้ขอขอบคุณนะครับ พี่นกนะครับเฒ่าแก่เนาะ โอ้ ฝั่งนี้ก็ตั้งคันเหมือนกันครับ โอ้ เล่นบทโหดอีกแล้ว มาฝั่งนี้รู้สึกเงียบเกินครับเสียง ดูซานเบอร์สิบเจ็ดนะครับ โอ้มีลายแยก พร้อม เงียบเกินครับไม่ค่อยได้ยินเสียงรถเลยครับท่านผู้ชม จากที่สัมผัสมาเนาะ นะครับก็คันนี้ก็เงียบอีกคันหนึ่งนะครับเงียบมากนะครับ โอ้อากาศร้อนพี่น้อง ดูการวางแผนนะครับวางแผนงานของเขาเนาะนะครับเราก็ พามาติดตามอัปเดตสถานการณ์หน้างานนะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้น่าจะเป็นรูปเป็นร่างบ่อแล้วนะวันนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงนะครับทีมงานนี่ใหญ่เวลาเขาทำกันบ่อทำบ่อเนี่ย นะครับ รับงานใหญ่นะครับ สนใจก็ติดต่อใช้บริการได้ครับนะครับติดต่อมาทางคอมเมนต์ได้นะครับ น่าจ้างไม่จ้างรอดูตอนเสร็จครับท่านผู้ชมนะครับลูกค้าถูกใจขนาดไหนนะครับ จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เสียงเหมือนจาระบีครับท่านผู้ชม แอดแอดเนี่ย อ่า ใช่ไหม หรือเสียงอะไรครับท่านผู้ชม โอ้ ตักเต็มอุ้มเนาะมุงกี มุงกีซานี่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเข้ากันมากเลยกับมุงกีซานี่นะครับ แต่เวลาไปอยู่กับซานี่เหมือนไม่เข้ากันนะครับแต่มาอยู่กับเจ้านี่ ทรงได้หมดเลยครับเนี่ยดูนะ เข้ากันเลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนมันพอดีเลยสัดส่วนเนี่ย นะครับพอดีกับรถนะ เนอะดูสวยแลสวยด้วย นี่ ก็งานตั้งคันคนละฝั่งเนาะนะครับฝั่งพิจิตรก็ฝั่งโน้นนะครับ นี่ดูซาน ดี เอ็กซ์ สองร้อย เจอตอครับ ตอปาล์ม เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่ง SANY อีกคันเนาะนะครับ งานก็ ตักดินตั้งคันนะครับไปไปดู SANY กันต่อครับ อีกคันนะครับต้องดูให้ครบต้องถ่ายให้ครบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอัปเดตสถานการณ์หน้างานนะครับ คันนี้ก็ ล้มต้นปาล์มไปหมดแล้วนะครับ แปลนเติร์ด แปลนเติร์ดนะพี่น้องนะ นะครับ อืม เอา อันนี้ก็เริ่มขุดบ่อเหมือนกันครับ เปิดบ่อใหม่เหมือนกัน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโครงการแล้วนี่ ขุดแล้วนะครับ โอ้ เนี่ยไปหมดแล้วครับต้นปาล์ม เจอคันนี้เข้าไป โล่งครับ ขุดบ่อแล้วนะครับเนี่ย เคลียร์พื้นที่เสร็จก็ขุดบ่อต่อเลยนะครับกับ SANY SY สองศูนย์ห้า C คันหนึ่งเนาะ คันนี้ก็จะใหม่กว่าคันของพี่กิตนะครับของพี่ดิวนะครับคันนี้ คันนี้ก็ออกไล่เลี่ยกันกับเจ้า Doosan นะครับ นี่ ดูรถใหญ่ๆมันก็จะมันอีกเลย มันครับมันไปอีกแบบนะครับรถใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวก็พักเที่ยงแล้วครับเหลืออีกประมาณสิบนาทีเนาะนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์หน้างานให้ชมนะครับ นี่ ต้องสามคันเนาะนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์หน้างานให้ดูอีกทีนึงนะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมติดตามสถานการณ์การทำบ่อนะครับหาชมยากครับ สำหรับการขุดบ่อกุ้งนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับคงจะชอบกันนะครับ กับรถขุดนะครับจากจีนกับเกาหลีเนาะ สองลุมหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับตามไมโครสเมือง Excavator นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ